ชายหาดจอมเทียนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาขายลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาพาไปชมนะครับ ร้านส้มตำร้อยเอ็ดนะครับ ส้มตำเสี่ยธงนะครับ ซึ่งใครมาที่หาดจอมเทียนนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องลองชิมครับ อร่อยจริงๆครับ รสชาติของเขานะครับมาเราจะพาไปดูร้านของเสี่ยธงกันเลย หน้าร้านของเสี่ยธงนะครับ อยู่ระหว่างซอย สิบสี่ กับซอย สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นซอย สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าพี่ๆท่านใดมานะครับ ก็สามารถมาจอดรถแถวนี้ได้นะครับ ก็กด Google มาก็ได้นะครับ วิวทะเลแปดนะครับ ร้านเสี่ยธงก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ก็คือตึกตึกของวิวทะเลแปดนะครับ นี่นะครับ ตึกนี้นะครับมา ตรงนี้นะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ มีเซเว่นนะครับ เราอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าทุกคนนะครับมา ชายหาดนะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งอาหารเตียงได้ หรือว่าถ้าเรา จะเดินขึ้นมาสั่งอาหารเองก็ได้นะครับ มาหาอาหารเช่นร้านส้มตอกส้มตำอย่างนี้ได้นะครับ วันนี้เรามาแนะนำร้านเสี่ยธงกันแล้วนะครับ ส้มตำร้อยเอ็ดนะครับร้านเสี่ยธงก็จะมีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ เราจะพามาดูนะครับ เออนี่ครับไก่ไก่ทอดไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง คอหมูย่างนะครับ ปลาดุกนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้นะครับเราก็มี ลูกชิ้นด้วยนะครับแต่จะบอกว่าร้านนี้นะครับเดี๋ยวจะคือส้มตำปูปลาร้านะครับ แล้วก็ ตำ ตำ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 อะไรวะลืมแล้ว ก็คือตำ ตำ โอ้ยคิดไม่ออกตำปูม้านะครับ <laughs> กับยำปูม้านะครับโอ้โห นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริง ๆ นะครับ มาได้นะครับ นี่ครับส้มตำร้อยเอ็ดนะครับลุมตำเสี่ยธงนะครับ โอเคครับไม้นะครับ เรามาฝากร้านส้มตำของเสี่ยธงนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาชายหาดจอมเทียนนะครับ ก็แวะมาจอดแถวนี้ได้นะครับ ก็คืออยู่ระหว่างซอย สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีเซเว่นนะครับ มีห้องน้ำสะอาดๆให้ท่านเข้านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ